สวัสดีครับ พบกับทางบ้านมนตานะครับ คลิปนี้เนี่ยจะเป็น คลิปรวมในเรื่องของการประชาสัมพันธ์นะครับ ก็คือ เรื่องแรกเลยเนี่ยนะครับ ก็คือจะเป็นการงานนะครับของเดือนพฤษภาคมเราเนี่ย เรื่องแรกเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการไหว้ครูนะครับ เป็นงานของการไหว้ครูของ พระอาจารย์บุญเรือน หรือหลวงตาบุญเรือนของเรานะครับ ในวันที่ สิบห้า สิบหก พฤษภาคมนะครับ อันนี้ณวัดณวัดหนองหนองสองห้องจังหวัดกาญกาญจนบุรีนะครับ ต้องบอกก่อนว่าคนที่ ติดขัดในเรื่องของโชคลาภเงินทอง หรือสิ่งที่ไม่ดีต่างๆเนี่ย นะครับ สามารถเข้าไปขอความอนุเคราะห์นะครับ ที่ พระอาจารย์บุญเรือนได้ท่านนอกจาก ไหว้ครูแล้วเนี่ยท่านจะมีการตรวจดวงชะตาแล้วก็ เสริม นะครับ ในเรื่องของสิ่งดีๆเข้ามา สำหรับคนที่ไม่ดีเนี่ยท่านจะอนุเคราะห์ในการลดน้ำมนต์ให้นะครับ ต้องบอกเลยว่าอย่างการตรวจดวงชะตาของพระอาจารย์บุญเรือนเนี่ยไม่ธรรมดานะครับ ก็ คือหลายคนก็บอกว่ามีความแม่นยำที่สูงมากนะครับ แล้วในวันที่ สิบเก้า เนี่ยเราจะมีการไหว้ครูนะครับเอ้ยจะมีการ
บวงสรวง
มีการบวงสรวงนะครับ ของพ่อปู่เขาอึมครึมนะครับ ที่จัดโดยวัดโป่งลีนะครับ อันนี้เนี่ย ก็สายมูนะครับ ซึ่งน่าจะตรงกับวันอาทิตย์ ถ้าเกิดสายมูท่านใดนะ หรือคนที่ฟังในเรื่องของช่องเจ้าเจ้าพระยาชาแนลนะครับ สามารถเข้าเข้าไปร่วมใน พิธีการบวงสรวงพ่อปู่เขาอึมครึมได้ ต้องบอกเลยว่าพ่อปู่พ่อปู่เขาอึมครึมเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ
แปดโมงเช้า
แต่ว่าจะเช้าหน่อยนะครับ ประมาณแปด แปด แปดโมงเช้าเขาจะเริ่มพิธี การกันนะครับ แล้วไหนๆก็จะไปไหว้ศาลพ่อปู่เขาอึมครึมแล้วเนี่ยนะครับ ก็แนะนำศาลเจ้าพ่อหัวช้างด้วยนะครับ ก็ ศักดิ์สิทธิ์ พอๆกันนะครับ ถ้ามีเวลาเนี่ย ถ้าใครสามารถที่จะเดินขึ้นเขาได้ ก็ขอให้เข้าไปที่วัดโป่งลีนะครับ แล้วขึ้นไปดูในเรื่องของยอดเขาที่เขากำลังมีการสร้างในเรื่องของพระใหญ่นะครับ ที่มีหน้าตัก สิบสอง เมตร สูงเกือบ ยี่สิบ เมตรเนี่ยนะครับจะจะซึ่งพระองค์นี้เนี่ยวัดโป่งลีตั้งใจว่า จะตั้งประดิษฐานอยู่บนยอดเขา ซึ่ง ตรงนี้ก็เทียบเท่ากับว่าเราตั้งอยู่บนยอดเขาเขาอึมครึมเลยนะครับ แล้วถ้าเกิด หลังจากที่เราเสร็จในเรื่องภารกิจของวัดโป่งลีแล้วเนี่ยนะครับก็สิ่งที่จะแนะนำก็คือว่า ให้ไปวัด โคกแย้นะฮะ อันนี้ไปหาหลวงตาอ๋อยเราจะได้ชมในเรื่องของธาตุกายสิทธิ์ นะครับของ วัดวัดโคกแย้ที่ หลวงหลวงตาอ๋อยเนี่ยนะครับซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยหลวงตาท่านเป็นพระที่จังหวัดนนท์นะครับแล้วท่านป่วยแทบเอาชีวิตไม่รอด สุดท้ายท่านก็มาหายในเรื่องของ เอาน้ำของแร่ที่ผ่านแร่เขาคึมแล้วก็เอามาอาบแล้วมา กินนะครับจนกระทั่งทุกวันนี้ท่านก็มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงเนี่ยอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ ได้ไปรับฟังจากปากของท่านเองนะครับ แล้วนอกนอกจากนั้นเนี่ยภายในวัดโคกแย้ตอนนี้ก็มีพระธุดงค์นะครับชื่อพระอาจารย์มงคล องค์นี้ก็ เขาก็เรียกว่าเอ่อเรียกว่ามีดีพอพอพอตัวครับ หลายคนที่อยากจะฟังในเรื่องของ เรื่องลี้ลับต่างๆเนี่ยไปสอบถามท่านได้นะครับ หรือจะเข้าไปหาในเรื่องของพันแช่มนะครับ พ่อปู่เขาอึมครึมนะครับ ที่อยู่ที่ทำแร่อยู่บริเวณของวัดโคกแย้เนี่ยนะครับ แถบวัดวัดโคกแย้เนี่ยก็สามารถที่จะเข้า เข้าไปได้ไปพูดคุยกับปู่นะครับไปพูดคุยกับคุณใบเงินไปพูดคุยกับคุณอ้อนะครับ ซึ่งทั้งสามคนเนี่ยเป็น สถานที่ที่บ้านมุตตาเราเนี่ยแนะนำนะครับว่าถ้าเราไป ในไหนๆแล้วเข้าเขามุคึมแล้วเนี่ย เข้าไปหาคุณใบเงินของหรือคุณอ้อหรือคุณหรือทางพันแช่มเองก็ตามเนี่ยเราจะได้รับของที่เรียกว่าของแท้กลับมานะครับ
มีคนถามอาจารย์ต่อนะบอกว่าอาจารย์ต่อ
สิ่ง ครับ
พระแต่ละรูปที่แนะนำมันไม่ไม่ดังอ่ะไม่ดัง
คือคืออันนี้ต้องบอกบอกบอกโดยโดยตรงนะครับว่าบ้านมุตตาเราไม่เคยไม่เคย สนใจในเรื่องของพระดัง เรา เราให้ความสำคัญในเรื่องของพระดีพระปฏิบัติดี นะครับ ซึ่งบางครั้งเนี่ย พระดังเนี่ย เราก็ ไม่รู้เหมือนกันว่า เมื่อก่อนเนี่ยเราเราเคยนะเอาพระดังเนี่ยแต่ไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกันนะครับเป็นเกจิดัง แล้วเอาไปปลุกเสกที่ พิษณุโลก พอเราล้อมสายสิญจน์แล้วก็ทำในเรื่องของเหล็กไหล เชื่อไหมครับว่าท่านจับเนี่ย ไม่เกินห้านาทีพุทธาภิเษกเสร็จอ่ะ
ไวมาก
เลยเลยไม่รู้ว่าเอ๊ะประจุพลังแบบไหนนะทำไมเร็วจังเลย
เออ
ซึ่งผมเองยังไม่ทันจะทำอะไรหันหน้าหันหลังปุ๊บอ่ะหมดเสร็จละ
ระบบชาร์จเร็ว
นะครับก็เลยเลยเลยไม่รู้มันเป็นแบบฟิกฟิกชาร์จหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งเราเราเราดูแล้วปรากฏว่าสิ่งสิ่งที่น่าแปลกก็คือว่าอันนี้เราก็ไม่ ไม่ใช่ว่านะครับเหงื่อท่านออกทุ่มตัวเลย
อืม
นั่นถ้าเกิดตรงนี้เลยเลยทำให้ เราเนี่ย คัดต้องคัดในเรื่องของเกจิอาจารย์จริงๆอันนี้
พระดีนะพระดี
ใช่
น่ากราบไหว้
คือธาตุกายสิทธิ์เนี่ยถ้าเกิดอ่าอันนี้นะครับคุณชาติก็คือคุยกันว่าธาตุกายสิทธิ์เนี่ยเราก็จะรู้ว่าเป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์อยู่ในตัวมีเทพเทวาปกปักรักษา
ใช่
พอเราเอาสิ่งที่ คือนั่นอ่ะอาจจะมีการตีกลับก็ได้นะครับ
ท่านรับไม่ไหว
ใช่
ท่านรับไม่ไหว
จริงๆเนี่ยคือการอย่างบ้านมุนตาเราก็ตามเนี่ยเราเคยเอาพระมาหลายรูปเหมือนกันนะฮะแล้วก็มา บางทีมานั่งยังพันจะเข้าเลยก็มีอาการละ
มีอาการ
เพราะว่าสถานที่นี้เนี่ยรวบรวมในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยทั่วประเทศไปอยู่มันอยู่ในนี้
เทพเทวาหลายองค์
ใช่
เทพเทวาหลายองค์
อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่บางบางทีเนี่ย ยังไม่ทันจะถึงเข้าบ้านมุนตาเลยแค่เข้ามาทางเข้าเนี่ยท่านก็ไม่เข้าแล้วก็มี บางองค์เนี่ยบางคนเนี่ยเดินไม่ออกเลยก็มี อันนี้มันไม่ใช่เรื่องที่เราเอามาพูดเล่นนะครับ
ครับ
แต่มันคือเรื่องจริง มันเป็นสิ่งที่ลี้ลับที่มันเรามองไม่เห็นแล้วยังพิสูจน์ไม่ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ก็อยากจะให้ท่านผู้ชมสบายใจนิดนึงนะครับว่าเราเอาพระมานะฮะมาเอ่อพระดีๆนะมา แนะนำให้เพื่อนๆรู้จักเนี่ย เราไม่ได้เงินไม่ได้ทองนะหลายคนมองว่าไอ้นี่ผลประโยชน์แฝงไม่มีฮะไม่มี
ถูกครับ ใช่
ร้อนนะคุณต่อเราไปแต่ละจังหวัดเนี่ยร้อนเมืองกาญนี่ร้อนมาก
คือต้องบอกเลยว่าบ้านบุญตาเราไม่เคยนะที่ว่าเราจะเอาในเรื่องของเครื่องรางของขลังของบ้านบุญตาเราไปวางตามวัดที่เราเราไป
ๆครับ
เราไม่เคยทำเพราะว่า สิ่งที่เราอยากจะประชาสัมพันธ์เนี่ย เราก็อยากจะประชาสัมพันธ์ให้วัดตรงนั้นเนี่ยนะครับให้เป็นที่คนรู้จักและอีกอย่างเนี่ยเกจิเราคิดว่าเราคัดมาแล้ว
ฮะ ครับ
องค์ไหนที่ยังณ ณวันนี้เราเราประชาสัมพันธ์ให้เราบอกเราบอกให้เนี่ยแต่ถ้าเกิด ต่อไปเนี่ยเกิดมีการผิดเพี้ยนไปไปจากนี้เนี่ยเราก็จะไม่
ไม่พูดถึง
ไม่พูดถึง
พูดถึงมันก็เหมือนร้านอาหารนะคุณต่อ
ใช่
ร้านอาหารบางอย่างเนี่ยกับข้าวก็อร่อยอร่อยแต่ไม่มีการแนะนำไม่มีการประชาสัมพันธ์เนี่ยร้านก็อยู่ไม่ได้
ครับ
ใช่ไหมครับเหมือนกับหนังสือพระบางเล่มเนี่ยที่เจ๊งไปแล้วเนี่ยสองเล่มเนี่ยโอ้โหวัตถุมงคล เป็นพันรายการนะ
ครับ
ไม่ได้คัดกรองไงคุณต่อสุดท้ายก็ไปไม่ได้เพราะมันไม่ใช่ของจริง
ครับ
ฉะนั้นเราเนี่ยสบายใจนะเราขับรถโอ้โหร้อนมากๆเลยช่วงเดือนนี้ ปรากฏว่าเราได้เข้าไปคุยกับท่านเราก็สบายใจกลับมา
ครับ
นะครับฝากเพื่อนๆนิดนึงนะว่าเราทำทำเนี่ยหนึ่งเพื่อ คนที่อยู่เขาอึมครึมนะฮะวิถีชีวิตชาวบ้านต้องอยู่ และ ฝากไว้นิดนึงมีคนถามมาว่าปกของสื่อแม่นาคฉบับนี้เป็นพระพิฆเนศองค์ใหญ่ที่สุดในสยามประเทศนะฮะที่ทำจากเขาเอ่อแร่เขาอึมครึมคุณต่ออธิบายหน่อยครับว่าตั้งอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่ กู้ภัยบ่อพลอยนะครับ
ครับ
อันนี้เนี่ยจะแกะโดยพันแช่มและครอบครัวเนี่ย จะหนักถึงประมาณถ้าผมจำไม่ผิดสาม สามถึงสี่ตัน นะครับ แล้วองค์นี้เนี่ยเป็นแร่เขาอึมครึมที่เขาใช้เวลาแกะนานมากนะครับ
กี่กี่มากน้อยครับ
น่าจะเป็นปีนะครับ แล้ว องค์นี้นี่พูดพูดถึงเลยว่าการที่หาแร่มาถึงขนาดนี้ได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย นะครับ อันนี้พันแช่มเนี่ยเขาก็อยากที่จะเหมือนเป็นคล้ายๆว่าแกะ คือท่านก็มีอายุมากแล้ว ท่านก็เหมือนกับ เป็นองค์ที่ท่านแกะเอาไว้โชว์ในเรื่องของฝีมือเลย
ลงลึกรายละเอียดนิดนึงนะครับพระพิฆเนศเนี่ยเป็นยังไงฮะทำไมเราถึงกราบไหว้ท่าน
ได้ฮะ พระพิฆเนศเนี่ยนะครับ เป็นเทพแห่งความสำเร็จนะครับ ซึ่ง ใครบูชาท่านเนี่ยนะครับ หรือกราบไหว้ท่านเนี่ย ก็ทำไม่ว่าจะเป็นกิจการอะไรก็ตาม มักจะประสบผลในเรื่องของความความสำเร็จ แล้วการที่เขาไปทำที่ไว้ที่บ่อพลอยที่กู้ภัยเนี่ย ตอนนี้เขาก็แต่ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้เขาทำทำฐานที่จะตั้งพระพิฆเนศองค์นี้หรือยัง ถ้าทำแล้วเนี่ยนะครับ คนผ่านไปผ่านมาจะเห็นได้เด่นชัดขึ้นนะครับ แล้วก็จะเป็น เป็นที่สักการะที่หนึ่งนะครับ ของอำเภอบ่อพลอย นะครับ ครับสำหรับสายมูนะครับ ที่ชอบในเรื่องของพระพิฆเนศเนี่ยนะครับ ทางบ้านมุนตาเราก็จะมีในเรื่องของพระพิฆเนศนาคราชนะครับ ก็คือการรวมสองเทพไว้ในองค์เดียวกันนะครับ ก็คือเป็น องค์ของพญานาคแล้วก็พระพิฆเนศนะครับ องค์นี้เนี่ยจะให้ในเรื่องของโชคลาภสิ่งความสำเร็จนะครับ สมความปรารถนานะครับ ซึ่ง จะเป็นหนึ่งเดียวของทางบ้านมุนตา แล้วก็ตามสถานที่ต่างๆ ก็จะจะไม่มีสิ่งสิ่งพวกนี้นะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของพระพิฆเนศนะครับ สีทอง อันนี้จะเป็น อ่า น้ำเอ่อเหล็ก เหล็กเหล็กน้ำพีนะครับ ซึ่งจะทำเป็นสีทองเนี่ย บูชาแล้วเนี่ย จะเด่นในเรื่องของโชคลาภเงินทองนะครับ การการบูชาพระพิฆเนศเนี่ยนะครับ คนที่ทำธุรกิจเนี่ยครับ สมควรที่จะ บูชานะครับ เพราะว่าเราค้าเราขายเนี่ย เราต้องติดต่อไม่ว่าจะเป็นต่างชาติก็ดี หรือคนในในประเทศเราก็ดีเนี่ย พระพิฆเนศเนี่ยจะดลบันดาลให้สิ่งที่เราต้องการเนี่ยประสบในเรื่องของผลสำเร็จที่เร็วขึ้นนะครับ ยิ่งประกอบกับธาตุกายสิทธิ์เนี่ยที่มีฤทธิ์อยู่ในตัวเองเนี่ยจะยิ่งเสริมในเรื่องของเครื่องรางของขลังเนี่ย ให้มีฤทธิ์ที่มากขึ้นนะครับ บางครั้งเนี่ยนะครับที่ทำไมบ้านมุนตาเนี่ยเราถึงได้มาพูดในเรื่องของ สิ่งที่เป็นเป็นธรรมชาติ เพราะเราอยากจะให้คนที่สายมูเนี่ย ที่ชื่นชอบในเรื่องสิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมีของที่ดีขึ้นนะครับ ก็คือมีของแท้แล้วก็มีในเรื่องของพุทธคุณที่สูง เพราะตอนนี้เนี่ยวิกฤตเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยติดขัดนะครับ หลายคนเนี่ยจะรู้สึกตัวเองเลยว่าเอ้ยค้าขายไม่ดีนะเงินทองฉันไม่ค่อยเหมือนเดิมนะ แต่การที่เรามีสิ่งเสริมที่ดีๆเนี่ยนะครับ จะทำให้เราเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นผมเชื่อแบบนั้น นะครับ เพราะหลายคนที่ติดขัดเองเนี่ย นะครับ แล้วบูชาสิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะครับไอ้สิ่งที่ติดขัดพวกนี้ก็จะหายไปแล้วก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ถามว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยพิสูจน์ได้ไหมนะครับพิสูจน์ได้แต่ต้องพิสูจน์ด้วยตัวของท่านเอง นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ขึ้นอยู่กับความศรัทธาของแต่ละบุคคล นะครับ ก็
ครับผมเจ้าครับเจ้าพระยาแชนแนลยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณต่อนะครับที่จะฟันฝ่ากับอุปสรรค ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของวัตถุมงคลที่ปลอมนะฮะแล้วก็โจมตีทางคุณต่อค่อนข้างหนักนะครับหนักมากๆเลย ยังไงเป็นกำลังใจให้แล้วก็ขอบคุณนะครับที่นำเสนอคลิปดีๆในช่องของเจ้าพระยาแชนแนลซึ่งผมขอนำเสนอแต่ของจริง หลายคนนะครับเป็นอาจารย์ฆราวาสที่ดังนะฮะแต่ปรากฏว่าวัตถุมงคลของท่านนี้ปลอมทุกรายการก็ต้องกราบขออภัยรักกันเคารพกันให้ผมช่วยทางอื่นนะครับอย่ามาลงช่องผมเลย เชิญคุณต่อครับ
ก็ต้องฝากกันเอาไว้ครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยผมเชื่อเชื่ออย่างนะครับว่าทำอะไรได้แบบนั้นนะครับ ก็ฝากกันกันด้วยนะครับว่าการที่เรานะครับอย่างของทางบ้านบุญตาเราเองเนี่ยผมก็ ขอยืนยันว่าเราก็จะนำในเรื่องแต่ของสิ่งที่ดีนะครับของของที่เราได้มาจากแหล่งจริงๆนะครับของที่เป็นธรรมชาติแล้วเราอีกอย่างเนี้ยเราเชื่อในเรื่องของพุทธคุณนะครับ ผมก็หวังว่าเครื่องรางนะครับหรือว่าสิ่งที่เป็นมงคลของทางบ้านบุญตาเราเนี่ยจะช่วยคนที่มีรายได้น้อยนะครับ ให้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับไม่มากก็น้อย นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ